พระลูกวัดฉุน พระพี่พระรุ่นพี่ปรากฏมีการฟันเข้าไปที่ใบหน้าคุณจมูกเนี่ยเกือบขาด
อืม ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังในวัดแห่งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ต้องรุดไปตรวจสอบภายในวัดเลยนะฮะตำรวจสภ.เมืองตรังเข้าตรวจสอบเหตุพระใช้อาวุธมีดฟันพระด้วยกันจนได้รับบาดเจ็บที่เกิดเหตุเนี่ยภายในสำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์ที่หมู่สิบสองตำบลน้ำผุดนะครับไปตรวจสอบพบโอ้โหหยดเลือดบนพื้นจำนวนมากผู้บาดเจ็บก็คือพระสุเทพธนจาโรหรือว่าหลวงพี่แจ๊สไม่ใช่ในหนังนะไม่ใช่ชื่อหนังนะแต่ชื่อท่านคือหลวงพี่แจ๊สอายุท่านหกสิบสามปีแล้วเป็นพระลูกวัดได้รับบาดเจ็บครับถูกฟันด้วยมีดพระเข้าที่ใบหน้าปากและจมูกเป็นแผลฉกรรจ์คือพระลูกวัดรูปอื่นๆนะบอกว่าโอ้โหเห็นบาดแผลแล้วพระสุเทพจมูกแทบขาดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลตรังไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผู้ก่อเหตุนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหนก็คือหลวงพี่พระธนกฤษหรือว่านายธนกฤษอายุสามสิบปีเป็นพระลูกวัดด้วยกันหลังก่อเหตุได้นั่งรอมอบตัวอยู่ในศาลาการประเรียนพร้อมกับของกลางมีดพระหนึ่งเล่มแล้วก็ตัวเขาก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตำรวจก็เลยนำให้หัวหน้าสำนักสงฆ์เนี่ยทำการสึกทันทีกลายเป็นแค่นายธนกฤษแล้วนะครับ นายธนกฤษเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาได้โทรศัพท์หาหลวงพี่แจ๊สที่เพิ่งจะกลับจากกิจนิมนต์บอกว่ากิจนิมนต์งานต่อไปเนี่ย ผมขอไปแทนหลวงพี่ได้ไหม
อืม
เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกงานเลยและอีกอย่างหลวงพี่แจ๊สเนี่ยที่มีกิจนิมนต์เนี่ยท่านมีติดต่อกัน สี่ห้า งานแล้วดังนั้นขอผมเถอะกิจนิมนต์ต่อไปขอผมไปทำงานบ้างนะครับแต่ว่าหลวงพี่แจ๊สเนี่ยพูดสวนกลับมาบอกว่าอย่ามาสั่งเพราะขนาดพระอาจารย์ยังไม่เคยสั่งเลยและอีกอย่างคือหลวงพี่แจ๊สเนี่ยฮะเป็นพระรุ่นพี่ของพระธนกฤษ
ค่ะ
เออหลวงพี่แจ๊สก็เลยไม่อยากให้พระรุ่นน้องเนี่ยมาพูดมากล่าวมาสั่งแบบนี้นะครับทีนี้พอพระธนกฤษได้ยินดังนั้นก็โกรธและโมโหฮะเดินไปหาหลวงพี่แจ๊สที่กุฏิซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรกะจะไปชกหน้า
อืม
คือท่านบอกแบบนี้เลยกะจะไปต่อยหน้าไปชกหน้า
ค่ะ
แต่ระหว่างทางปรากฏว่าเห็นมีดพระวางอยู่หน้ากุฏิของพระอีกรูปหนึ่ง
อ้อ
เลยหยิบติดมือไปด้วยฮะ
โอ้โฮ
พอไปถึงหลวงพี่แจ๊สเนี่ย พระธนกฤษก็เลยเอามีดเนี่ยฮะฟันเข้าไปที่ใบหน้าของหลวงพี่แจ๊สทันทีหนึ่งครั้งก่อนจะมีการยื้อแย่งมีดกันแล้วก็มีพระลูกวัดรูปอื่นๆเนี่ยเข้ามาแยกกันนะฮะ
ถึงแกไปกิจนิมนต์นั้น ทุกทุกรอบเลยแกจะไปทุกรอบเลย ครับ ถึงว่าวันนี้ผมเห็นแกไม่ไปเลย อืม พอผมโทรไปผมว่าพี่หลวงแจ๊ด เดี๋ยวผมไปแทนท่านในวันนี้ท่านไม่ไป อืม ก็แกว่าไม่ไปไม่ได้แกไป ก็ผมว่าอ่ะผักไอ้ผมไปมั่งแล้วผมไม่ได้ไปที่หางานนะนี่ จึงเดียวว่าโอ้มึงร้อยนะขนาดอาจารย์ยังไม่ให้กูพักเลย
นี่แหละฮะนายธนกฤษหรือว่าอดีตพระธนกิจนะฮะก็ให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะฮะขณะที่พระลูกวัดรูปอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็คือพระพิพัฒน์พระพิพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าปัญหาเนี่ยมาจากเรื่องของกิจนิมนต์แหละฮะ
ค่ะ
สำหรับนายธนกิจผู้ก่อเหตุเนี่ยจริงๆแล้วตอนมาบวชเป็นพระเนี่ยก็เงียบๆนะแต่หากไม่ได้อะไรตามใจก็จะโมโหนะครับจะชอบลงไม้ลงมือก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนอดีตพระธนกฤษก็เคยชกต่อยกับพระในวัดเดียวกันมาแล้วนะครับ พนักงานสอบสวนระบุว่าตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าอดีตพระธนกฤษนั้นเป็นผู้ป่วยจิตเวชของโรงพยาบาลตรังด้วยนะครับและเคยมีประวัติถูกจับกุมในคดียาเสพติดจนต้องเข้าบำบัดมาแล้วก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะมาบวชเป็นพระโดยจะครบหนึ่งพรรษาหรือสามเดือนเนี่ยในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้แล้วนะครับ ล่าสุดฮะทีมข่าวของเราตรวจสอบเมื่อเช้านี้นะฮะนายวีรเทพสาริยะสุนทรอายุห้าสิบแปดปีพ่อพร้อมด้วยผู้เป็นแม่และก็ญาติพี่น้องของนายธนกฤษนะฮะได้เดินทางมาพูดคุยกับพระเคารพยติโกหัวหน้าสำนักสงฆ์ โดยมีผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังเกิดเหตุก็เสียใจนะฮะเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกชายเนี่ยจะทำไปแบบนั้นแต่ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแล้วฮะลูกชายผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะฮะลูกชายเนี่ยป่วยเป็นจิตเวชเคยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังแล้วก็ทานยาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังเคยติดยาเสพติดอย่างหนักจนต้องคดีถูกนำไปบำบัดก็แล้วถูกติดคุกติดตารางก็แล้วแล้วก็สร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ตลอดนะครับลูกชายเนี่ยเป็นคนขี้หงุดหงิดคุณ
ค่ะ อืม
โดนใครด่าใครตำหนิหน่อยก็ไม่พอใจทีนี้พ่อก็พยายามจะสอนเขามาตลอดนะครับว่าอยู่การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยจะต้องอดทนแต่ลูกเนี่ยไม่อดทนเลยชอบใช้แต่อารมณ์นะครับผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะฮะว่าหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจจะไม่เข้าช่วยเหลือหรือว่ายื่นประกันตัวลูกชายเด็ดขาดเพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ช่วยลูกมาเยอะแล้ว และการที่มาบวชก็เป็นเจตนาของลูกเองที่อยากจะกลับเนื้อกลับตัวแต่สุดท้ายก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายและก็เป็นเรื่องของเวรกรรม
ค่ะ อืม
อืมนะฮะเรื่องของกรรมกรรมกรรมใครกรรมมันเนี่ยนะฮะ ส่วนอาการของหลวงพี่แจ๊สนะครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่แผลที่ถูกฟันจนจมูกแหว่งนะคุณ
ค่ะ
หมอเนี่ยเย็บแผลตรงจมูกเนี่ย สี่สิบกว่าเข็ม
โอ้โฮ
โอ้โหตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับแพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับอ่ะเป็นเหตุใหญ่นะฮะเหตุศึกผ้าเหลือง
ค่ะ